สวัสดีช่วงบ่ายๆนะครับผม สวัสดีช่วงบ่าย ช่วงบ่ายนี้ก็มี วีโก้แชมป์นะครับวีโก้แชมป์ของผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม บริษัทสอน้ำแข็งนะครับ มาซ่อมช่วงล่างนะครับซ่อมเบรกหน้าหลังนะครับผม เปลี่ยนซีลเพลาข้างนะครับซีลเพลาข้างรั่วครับผม แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับผมยางหน้าสองเส้นครับผม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ สนับสนุนร้านด่านเกวียนเซ็นเตอร์แม็กนะครับผมขอบคุณมากๆครับส่วน ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ก็มาเปลี่ยนล้อแม็กยางนะครับ เป็นล้อแม็กของมาสเตอร์นะครับยางวินฟอร์สสองหกห้าสิบสิบแปด โช้คหลังหนึ่งคู่นะครับผ้าเบรกหน้าหลัง ครับผม ส่วนคันนี้ก็รถตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เมื่อเช้าก็ออกไปสองคันนะครับผมทำช่วงล่าง สอบถามได้ครับศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด เจ็ด สองด่านเกวียนเซ็นเตอร์แม็กครับผม ขอบคุณครับ